สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆตอนนี้เฮาอยู่พี่น้อง มาบ้านหลังสีเขียวพี่น้องมาเล่นเนาะบ่ได้มาดนนะว่าบรรยากาศต้นม่วงนี่นะดอกใบงามมะลิแต่ว่าเห็นไผซ้ำโอ้เขาเจ้าไปทางไหนเขาเจ้าไปเวียกบ่ว่าวะปกติที่เขาให้นี่แหละอ้อหม่องนอนแล้วแต่คักอะลีมาเล่นแล้วก็เฮาเอาอันมันมาให้เขยหล่าหรือน้องสาวหล่าหรือบ่าวบอยเนาะอยู่บ้านหลังสีเขียวบ่บ่ได้มาดนละมันเผาบ่แม่นมันอ่อนปลูกแบบธรรมชาติเลยมื้อวานนี้เขาเอื้อยไปดอนไปกลมา งามเลยพี่น้องปลูกสดปลูกบ่ได้ใช้อันสารเคมีแบบธรรมชาตินี่ของดอนเนาะแล้วยังบ่เห็นไผเดี๋ยวหาย่างเลาะมันก่อนย่างเลาะหานำเขยหล่ากับน้องสาวหล่าก่อนพี่น้องมาแล้วจะขัดเจ้าใช้ก็ไปหาขุดบ่ไปเวียกเปิดว่าบ่เห็นไผเลยอืมต้นตาลไปทางใดน้อบาดนี้เที่ยงเจดำบ่อืมบ่ได้มาดนละหลายมื้อโอ้เป็นทิศสองทิศละอืมเห็นแต่ยามเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยยามเฮ็ดนาใกล้เข้ามาแล้วไปทางใดเห็นแต่งัวกับควายอยู่หลุมโอ้เขาเจ้าเฮ็ดหยังอืมเขาเจ้าอันปลูกเนาะเขาเจ้าสิเฮ็ดหนองบ่เนาะมีแต่รถอะเนาะอันแล้วไปทางใดวะเออบ่เห็นผู้ใดแล้วแล้วแบบนี้นะ <laughs> บ่แล้วแล้วบ่เห็นไผย่างไปเรื่อยๆนี่แหละเออโอ้คือว่าอันเออเพิ่นบ่ได้บอกเอ้ามีปลาอยู่บ่นี่เนาะหนองนี่นะแดดแดดแล้วก็หนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าเนาะป๊าดมะขามมะขามเลยเอาในมันไปคั่วดอกคือสิคักนั่นแล้วบ่เห็นไผซ้ำเห็นแต่ควาย <laughs> อยู่นี่นะหากว่าอยู่ลุ่มอยู่ลุ่มคือบ่เห็นหรือว่าข้ามไปฝั่งพุ่นบ่ข้ามไปนาทางพุ่นบ่บ่รู้จักแล้วจักไปทางใดท่าอยู่นี่แหละอ้าต้นกระเดา ภาพสวยงามขนาดพี่น้องยามมื้อเช้า บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันดี อืมรอบๆนี่นะ เฮาให้เบิ่งแบบจ้าๆโลดรอบๆแกล้งกล้องแบบจ้าๆโลดนะนี่นะอืม อันนี้ก็ เห็นแต่ควายอยู่นี่นะ บ่เห็นไผ อันแล้ว เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ <coughs> ไปเวียกทางใดน้อ คือบ่เห็น ข้อยบ่บ่มีเวียกนี่ข้อย ข้อยก็มีแต่เลาะแหล้วเขาเจ้าผู้มีเวียกก็ไปเวียกแหล้ว ข้อยบัด อืมต้นมะขามนี่นะเรามีโปรแกรมแล้วเดี๋ยวนี้เราสิเอาในมัน นอนเอาในมันไปคั่ว แซ่บเด้อ กับบรรยากาศหนาวแบบนี้นะพิงไฟนะอุ้ย สุดยอด มาเห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยเลาะหาจนทั่วทุ่งเลย มันก็สิได้ขึ้นไปถ่าอยู่พุ่นแล้วนี่นะ <coughs> ขึ้นไปถ่าอยู่ต้นม่วงพุ่นแล้ว เอาลงมาก็บ่เห็นซ้ำแต่เขยหล่าสาวหล่า ย่างขึ้นไปพุ่นแล้ว เจ๊ดำก็ใส่หม้ออยู่ บ่อยู่เลยในเถียง เซเวอยู่ สงสัยมื้อนี้มีงานบ่ มีงานออกไปข้างนอกบ่ คือบ่เห็น นึกว่าแล้วเราก็บ่ได้มาโดนละ หนาวแฮงอีหลอ หืม ไปพี่น้องขึ้นไปถ่ายเทิงพุ่นละ <coughs> บ่เห็นบ่ทันได้เมื่อดอกคันบ่เห็นเขยหล่าก่อน ยังบ่เห็นเลยเนาะ ย่างทรงลงเซ็งเลงอยู่ มื้อนี้วันอิหยังก็วันจันทร์บ่ อืมไปเวียกไปการบ่ วันจันทร์วันที่ยี่สิบแปดเดือนแห่งความรัก ใกล้จะหมดแล้วหมดเดือนนี้เนาะพี่น้องเนาะเดือนนี้มียี่สิบแปดมื้อ อ๋อมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ของเดือนวันที่ยี่สิบแปด ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะ ให้มี เอฟ ซี เข้ามาหลายๆติดตามไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆเด้อ เอฟ ซี อืม เฮ็ดจั่งใดบาด โรงเรียนบ่นั่นน่ะ น่าจะเป็นโรงเรียน เดินฮอดเจ้า โอ้ต้นอีสังก่อนเพิ่น ต้นดอกอิหยังก่อนนี่เราลืมนะดอกฮักบ่ ดอกอีสัง เห็นบ่บ่อยบ่ โอ้ไก่นี่ก็สุดยอดอีหลี ต้นคูนบ้านหมากไงกระดอกกระเดียแท้ ไปนอนถ่าอยู่พุ่นแล้วคันแบบนี้นะ อยู่ในเฮือนนี่บ่วะ เอิ้นก็คือบ่ได้ยินลงทงไปเลยเนาะ ถ่าจักหน่อยพี่น้อง ถ่าจักหน่อยรุ่นๆๆ
ในเฮือน
เจ้าขายหยังก็หมักพริก ถุงจักบาทพ่อเฒ่า
เรายังมาขายมาผิด
ตรงคันว่าเป็นบาทก็สามบาท
แน่ว่าแล้วถุงห้าบาท ใครเคยซื้อถุงห้าบาท
คันว่ากีบก็สองห้าพันกีบแต่บ้านเฮา
เรามีเงินบ่
หมักพริกอันนี้แก้มกะปิ
พริกธรรมดาบ่แม่นพริกพันธุ์ได้นี่นะ
ก็อยู่ทงก่อน
ขาวธรรมดา
จะปลูกไร่นาบ่
จะพันหาสิบาท
ไม่เถียงดิ
สิบเจ็ดพัน สิบเจ็ดพันก็ได้สี่ทงแล้วมา
เอา
ป้าตัวก็จะได้กำไรแท้
ฮะ
ได้ขี่ตุ้งกระเจ๊งแล้ว
คนซื้อน่ะได้กำไร
พันจะไหน
สบายดีพี่น้อง
อันนี้คนซื้อน่ะได้กำไร
โอ้ยมึงสิเอาเงินบาทให้
ทำต้องอาชีพ
อ่า
แล้วก็ได้ทอดน้องเก่าแล้ว
มันจะได้ทอนยังเอานั่นแหละได้ตืม
บ่ทอนบ่แพงแล้วโอ้ย
เออนะ
ทอนนั่นแหละได้ตืมอีกสิบบาท
อ่า
บ่
ทงทงละเจ้า
<laughs> อีบ่ได้เถอะได้ตื่นเฮาได้ตื่นแล้วอ่ะ
เอาขอบใจเอาหามาเบิดเนี่ย
บอเอาแต่ทองทุ่งกับพอ เอาทองทุ่งกับพอต่อบอบอเอาเอาไว้
เพิ่มให้เอา
จะเอาเงินให้แล้วเฮ้ยให้มันนั่น
ก็สิ บอบอเอาเท่านี้แหละ เอาเราเต่าบ่ต้องทอนดอก
นี่ขอบใจขอบใจ
หม้องท่องเที่ยว
อยู่ใส่
เขาสิเอาลงกลางน้ำบ่คือว่าเราเห็นเด้
ไปอยู่ในช่วยนะ
ในซุยหั้นแหละ
เขาสิเอาแพลงกลางน้ำเนาะ
แม่นเขาสิเฮ็ดแบบ โอ้ แต่ว่าคือว่านั่นแหละ ของแพง
แพง
แต่ละอย่างแต่ละอย่างน่ะบ่แม่นถูกๆแดดเปรี้ยงๆโพดแล้ว แดดบ่แดดหนาวบ่ไปซื้อเบ็ดเด้ พวกเราสิไปอยู่เราก็ เราก็บ่ได้ว่าดอกว่าสิบ่ไป มัน
แลกตีกับหงอายจัง
แลกก็แลกได้ตืมเงิน
กันไม่เคย ตื่มอยู่สาวบาท
เด็ก พวกกายมือ
กายเลย
กายมือกูคน
เอาอีเจ๊ก็คือ
เออ
เขาบ่ได้ซักบ่จัก
กัน
สา
อ๋อแต่ว่าเราสิเมื่อเลยนั่นก็
บ่ท้อง
บ่แม่นว่าเมื่อเลยเมื่อเฮือน
แม่บักลุงกับปลาให้ ปลาเอาเมื่ออัน
กายมืดกูคน
โหดเนาะ
สักโควิดพี่น้อง
ปลาให้ปลาเทก
ไม่ผู้ซักโควิดบ่แม่นผู้ซักยากันโควิด
มันเขาจะลง
ไผจะไปซักโควิดเว้าเป็นตาย้านหลาย
ผู้ซักโควิดบ่
ห่วงคำประชาโควิดระยะได้
อัน
ขนาดเข้มซ้ำนี่อยู่บ้านเฮานี่ญาติพี่น้องเลย
บ่
ไผก็พากันย้าน
บ่ย้านนั่นเด้
ขนาดว่ายาฟรีเดะนี่ คันเสียเงินน่ะบ่ต้องเว้าถึง
มันสิพุ่นน่ะนะเนาะ
โอ้ย เข็มละเป็นหมื่นเนาะซั้นว่า
เงินเขาก็บ่มีเงินซื้อได้ในบ้านค่ะ
โอ้
อืมบ่อยก็บ่มีเงิน
เข็มละแต่เข็มละห้าร้อยนี่เขายังอูกเลยนะอยู่บ้านเราน่ะ
อือ เข็มละร้อยยังอุกเลยนะ
อืมเข็มละร้อยนี่ก็
แต่ขนาดฟรียังบ่อยาก ยังอุก
อุกยังอุกยังอุกบ่อยากซักบ่
อุกบ่อยากซัก
จักแล้วว่าเสียเงินเพิ่นอยากซัก
เราก็ครบสองเข็ม ตอนแรกว่าประกาศว่าสองเข็ม
มีมาใหม่อีก
แต่ว่าสามเข็ม สี่ห้าเข็มพู้นนะ เพื่อโควิดสิหมดจักยามใด
มาใหม่ตลอดบ่โควิดก็บ่ได้ไปทางใดดอกบ่ได้ลงกรุงเทพดอกเบิ่งคักแล้วคันแบบนี้นะ
ยากอยู่
มันมันสุกแล้วบ่มัน
ที่ทำไปเบิ่งนี้
ฟ้าวไปเบิ่งมันบ่น่ะ สุกแล้วแหล้วหัวน้อยน้อยหนึ่ง
อือมันเละหลายก็บ่แซ่บเดะ
หัวส่ำ อื้อ หัวส่ำฝ่ามือ
พอดีนะ
พอดีหัวละคำ
หัวละคำ หัวละคำหัวละคำน่ะพอดี
จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแต่ละมื้อ อยู่แต่เรือน บ่มีทางฮอดสิไป
มีอยู่ทางไป แต่มันยากนำตัวเดียวแหละธนาคารบ่ดี
ไปเปิดธนาคาร
มันบ่มี มันบ่มีกสิกรเนี่ย มันมี
เราก็บ่มี
มันมีแต่พรรคเดียว